มาถึงขั้นตอนการทำไส้ถั่วกวน มีส่วนผสมดังนี้ค่ะ ถั่วเขียวเลาะเปลือก 250 กรัม น้ำตาลทราย 50 กรัม เกลือเศษ1/4ช้อนชา น้ำมันรำข้าว 60 กรัม มาดูวิธีการทำได้เลยค่ะ มาดูขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ถั่วเขียวเลาะเปลือก นำไปนึ่งหรือนำไปต้มก็ได้ค่ะ นำใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาล เกลือ และน้ำมันค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วนำไปปั่นให้เป็นเนื้อเนียนค่ะ เมื่อเราปั่นถั่วเสร็จแล้ว ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ และตั้งไฟกวนส่วนผสมจนส่วนผสมร่อนออกจากกระทะ ไม่ติดกระทะเลยค่ะ ไส้ที่กวนเสร็จแล้วจะได้ลักษณะนี้นะคะ ชั่งปริมาณ 12 กรัม ปั้นเป็นลูกกลม จะได้ลักษณะนี้นะคะ ขั้นตอนการทำผงใบหม่อนนะคะ วันนี้นะคะใบหม่อนที่เราใช้ปริมาณ 50 กรัมค่ะ นี่นะคะเราล้างน้ำสะอาดเรียบร้อยแล้ว แล้วปล่อยให้สะเด็ดน้ำค่ะ เรานำมาเรียงลงตะแกรงของเตาอบลมร้อนได้เลยค่ะ เตาอบลมร้อนที่เราใช้วันนี้นะคะ อุณหภูมิ 50 องศา เราจะอบเป็นเวลา 60 นาทีนะคะ เราเรียงให้เต็มถาดเต็มตะแกรงนี้เลยค่ะ เมื่อเราเรียงเสร็จแล้วนะคะ จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำเข้าเตาอบลมร้อนได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันแล้วนะคะ อบเสร็จแล้วจะได้ลักษณะนี้นะคะ แล้วนำไปปั้นผง จะได้เป็นลักษณะดีค่ะ ขั้นตอนการทำผงมันส้มนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะนำมันส้มล้างปอกเปลือกจะได้แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะมา หั่นแบบนี้ค่ะ เราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่นะคะ หน้าตาของมันส้มที่สไลด์เสร็จแล้วนะคะ นำใส่ถ้วยนะคะ แล้วก็ใส่ลังผึ่งเพื่อนึ่งนะคะ เป็นเวลา 10 นาทีค่ะ เรียงเสร็จจะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ เราอบในอุณหภูมิ 50 องศา อบเป็นเวลา 70 นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนอบเสร็จกันค่ะ เมื่ออบเสร็จแล้วจะได้ลักษณะนี้นะคะ และนำไปปั่นผงจะได้ลักษณะนี้ค่ะ ขั้นตอนการทำผงมันม่วงนะคะ วิธีแรกนำมันม่วงล้างและปอกเปลือกจะได้ลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็นำมาสไลด์บางนะคะ นี่นะคะคือลักษณะของมันม่วงที่สไลด์บางเสร็จแล้วนำใส่ลังผึ่งเลยค่ะ แล้วนำไปนึ่งเป็นเวลา 10 นาทีค่ะ นี่นะคะคือลักษณะมันม่วงที่นึ่งเสร็จแล้วค่ะ เรานำมาเรียงใส่ตะแกรงได้เลยค่ะ นี่นะคะคือลักษณะมันม่วงที่เราเรียงไว้เสร็จแล้วนะคะ มันม่วงที่เราใช้วันนี้ปริมาณ 100 กรัมค่ะ วันนี้นะคะเราจะอบในอุณหภูมิ 50 องศา อบเป็นเวลา 70 นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนอบเสร็จกันแล้วนะคะ อบเสร็จแล้วจะได้ลักษณะนี้นะคะ และนำไปปั่นผงจะได้เป็นลักษณะนี้ค่ะ มาดูขั้นตอนการทำผงบีทรูทกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะนำบีทรูทล้างและปอกเปลือกค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะนำบีทรูทมาสไลด์บางค่ะ พอแล้วเนาะ นี่นะคะ เมื่อสไลด์บางเสร็จแล้วจะได้ลักษณะนี้ค่ะ นำใส่ลังผึ่งนึ่งเป็นเวลา 10 นาทีค่ะ นี่คือลักษณะบีทรูทที่นึ่งเสร็จแล้วนะคะ นำวางเรียงใส่ตะแกรงสำหรับอบได้เลยค่ะ เมื่อเราเรียงเสร็จแล้วจะได้ลักษณะนี้นะคะ บีทรูทที่เราใช้วันนี้ปริมาณ 100 กรัม อบในอุณหภูมิ 50 องศา เป็นเวลา 75 นาที เดี๋ยวเราเอาเข้าเตาอบเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนอบเสร็จแล้วกันนะคะ เมื่ออบเสร็จแล้วจะได้ลักษณะนี้ และนำไปปั่นผงจะได้ลักษณะนี้นะคะ มาดูการทำอาลัวโดยการเสริมผงบีทรูทกันค่ะ มีอุปกรณ์ดังนี้ กระชอน ไม้พาย กระทะ และเตาแก๊ส ส่วนผสม แป้งอเนกประสงค์ ตาพัดโบก 33 กรัม น้ำตาลทราย 17 กรัม กะทิอบควันเทียน 83 กรัม ผงบีทรูท 1 กรัม มาดูวิธีการทำกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรก นำน้ำตาลใส่ลงไปในแป้งค่ะ และกะทิอบควันเทียนค่ะ คนให้ส่วนผสมละลายเข้ากันค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วจะได้ลักษณะนี้ค่ะ นำกองใส่กระทะค่ะ
มันไม่คิดเลยอ่ะมันไม่เห็นดูตรงกลางเลยอ่ะ
เมื่อกรองเสร็จแล้วจะได้ลักษณะนี้นะคะ ใส่ผงบีทรูทลงไปค่ะ แล้วคนให้เข้ากัน
ในเล่มก็มีหนูก็ไม่เหมือน
เปิดไฟอ่อน กวนจนกระทั่งร่อนออกจากกระทะ